คติธรรมคำสอน ของหลวงปู่ขาวอนาลโย ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้ว มันจะไม่ไว้หน้าใคร มันทำลายทั้งสิ้น แก่นแท้ของธรรมอยู่ที่สติ เราเองเป็นผู้ทำจิตของตนให้เศร้าหมอง ผู้อื่นช่วยไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ทำเองรู้เองได้เอง กิเลสคือความต้องการ ความอยากซึ่งสิ่งทั้งหลายที่เป็นอกุศล ซึ่งมีทั้งหยาบและละเอียด การเข้ามาของกิเลสนั้น มักมาพร้อมกับเครื่องเล่นทั้งหลาย ในทางโลก ที่มีความเพลิดเพลิน จนหลงไหลติดตาม หากใครที่ไม่มีสติ ก็จะเหมือนกับปลาที่คอยแต่จ้องจะกินเหยื่ออยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้สนใจ ว่าเหยื่อจะมีตะขอเกี่ยวปากของตนหรือไม่ ทั้งนี้มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน ที่จะถูกล่อด้วยอาหารได้ง่ายๆ แต่กิเลสนั้นมีกุศโลบายมากมาย ที่จะทำให้เราหลงไปกับมัน และสุดท้ายก็ตกอยู่ในอำนาจของมันในที่สุด สิ่งเดียวที่จะช่วยบรรดาพุทธบริษัท ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสคือการมีสติ หากมีสติแล้ว การที่จะคิดพูดและกระทำสิ่งใด จะต้องใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าสิ่งนั้นสมควรหรือไม่ประการใด การฝึกสติก็อย่างเช่น การเจริญสมาธิภาวนา หรือการนั่งสมาธินั่นเอง แต่สมาธิ ไม่ได้มีแต่การนั่งไม่ว่าจะกิน เดินนั่งนอน ก็สามารถทำสมาธิได้ทั้งนั้น แม้เราจะยังไม่ทราบถึงกิเลสที่ละเอียดลึก แต่กิเลสอย่างหยาบก็เป็นปัจจัยให้เรา ต้องละเมิดในศีลห้า อันเป็นเหตุให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย มีความทุกข์ ก็ควรตั้งสติให้มั่นคงไว้ อย่าได้กระทำการรักษาศีลนี้ ต้องทำด้วยตัวเอง จะไปขอศีลจากใครไม่ได้ที่สมัยนี้นิยมไปขอศีลจากพระ ความจริงแล้วพระไม่ได้ให้ศีล เพียงแต่สวดสอนให้เรารู้จักศีลในแต่ละข้อ และแนะให้เรารักษาศีลเท่านั้น ที่เหลือต้องทำเองหมด ใครก็ช่วยไม่ได้ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ดังนั้นบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย กิเลสนี้หากเราประมาทด้วยการขาดสติ ก็มีโอกาสที่บรรดาพุทธบริษัทจะละเมิดในศีล ซึ่งทำให้จิตใจเศร้าหมองและเป็นบาป อันเป็นเหตุแห่งอบายภูมิทั้งสี่ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ควรเจริญสติอยู่เสมอ สักวันละห้านาที ทั้งเวลาก่อนนอน และตื่นนอนใหม่ๆ เพื่อฝึกให้จิตคิดในด้านที่เป็นกุศลทั้งในขณะตื่น และขณะนอนหลับ เมตตาจิตพิชิตกิเลส พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงอานิสงส์ของการเจริญเมตตาไว้หลายประการเช่น หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั่วไป จิตเป็นสมาธิได้เร็วเป็นต้น เรื่องราวหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ของการเจริญเมตตาได้ปรากฏในประสบการณ์ ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย พระกรรมฐาน ผู้เป็นที่เคารพยิ่งของปวงพุทธศาสนิกชน บันทึกไว้ในจันทสาโรบูชา เรียบเรียงโดยคุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อครั้งที่ท่านปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลวงปู่ขาวเคยเล่าว่าเดิมทีนั้น ตัวท่านเป็นคนโทสะจริต มีอะไรนิดหน่อยก็โกรธ ในครั้งนั้นท่านนั่งสมาธิภาวนา แต่ว่าจิตไม่สงบดังปรารถนา ขณะที่นั่งภาวนาอยู่ข้างล่าง ท่านก็ไม่สบายใจ นึกบ่นว่าทำอย่างไร ทำไมจิตมันจึงแข็งอยู่อย่างนั้น ทำสมาธิก็ไม่ลง ทำอย่างไรก็ไม่ลง ทำอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่สงบ ท่านรำคาญเต็มที จึงโกรธว่าตัวเองขึ้นมาว่า นี่มันผีนรกวิ่งขึ้นมาจากอเวจีนี่นา จิตมันถึงได้แข็งกระด้างอย่างนี้ ไฟเผามันอย่างนี้ น่าจะกลับให้มันลงไปอเวจีอีก อย่าให้มันขึ้นมา ให้อเวจีมันเผา ท่านดุว่าตนเองแล้วจึงจำวัด ต่อมาเมื่อไปปฏิบัติ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ในตอนเช้า หลวงปู่มั่นจึงตักเตือน ว่าเอ๊ะ ท่านขาว ท่านทำไมทำอย่างนี้ ท่านก็เป็นผู้ประเสริฐ เป็นมนุษย์ประเสริฐอยู่แล้ว มาด่าตัวเองเฮ็ดหยัง ให้ลงนรกอเวจีอย่างไร ไม่ถูกนี่ ท่านมาประจานตน ว่าตนอย่างนี้ไม่ได้ ท่านก็ทำความเพียรอย่างดีแล้ว จะไปว่ามันทำไม ถ้าว่าหนักๆเข้า ท่านอาจฆ่าตัวตายได้นะ และถ้าเผลอไปฆ่าตัวตายเข้าแล้วชาตินี้ ต่อไปนับชาติไม่ได้นะ ที่จะต้องวกวนกลับไปฆ่าตัวตายอีก ฆ่าตัวตายนี่ ถ้าท่านเริ่มขึ้นชาติหนึ่งแล้ว ก็จะต้องต่ออีกห้าร้อยชาติ แล้วก็ไปเที่ยวเอาภพเอาชาติ ผูกเวรผูกกรรมกัน ฆ่าตัวตายอยู่อย่างนั้น อย่าไปทำอีกนะท่าน ไม่ถูก ตัวเองบริสุทธิ์อยู่ ทำไมถึงไปทำตน ไปด่าตนอย่างนี้ แม้ว่าจะถูกท่านพระอาจารย์ใหญ่ปราม และตัวท่านก็กลัว แต่ก็ยังคงนึกโกรธตนอยู่ไม่คลาย ขึ้นไปอยู่บนดอยหมู่เซอร์กับพวกหมู่เซอร์ เสือก็มีตัวใหญ่ๆ หลายพาดกร เดินอยู่กลางคืนก็นึกบอก เจ้านี่มันเลวจริงๆ มันเป็นหยัง มันหยาบแท้ มันแข็งแท้ ให้เสือมาขาบมึงไปกินซะ ด่าตัวเอง นึกว่าตัวเองโกรธที่จิตไม่ลง ให้เสือมาเอาไปกินซะนึกว่าฆ่ามันได้แล้ว จิตมันจะได้กล้า มันจะได้เกรง อ่อนน้อมยอมต่อเรา ด่าตนเองแล้วก็ไปเดินจงกรม นั่งสมาธิ แต่จิตก็ไม่ลง ท่านจึงจำวัด พอหลับไปก็ปรากฏนิมิต เห็นโยมมารดามานั่งอยู่ข้างๆ และพวกหมู่เซอร์มาจากไร่ หอบผักใส่ตะกร้าแบกขึ้นหลังมา โยม มารดาท่านบ่นขึ้นว่า ขาวๆนี่ ทำอย่างไรถึงเป็นหนอ พวกหมู่เซอร์ก็พูดว่า ไม่ยากไม่ยาก เอาของกินให้กินเด้อ อย่าไปกินของแข็ง ถ้ากินของแข็ง ไม่เป็นกินของอ่อนละเป็น แม่ท่านก็เลยบอกว่า ไม่เข้าใจ เป็นอย่างไรของอ่อนของแข็ง แม่ท่านก็เอิ้น ถามขึ้นว่า ของอ่อนมีอะไรไหม ของอ่อนก็อย่างสาหร่ายไงล่ะ แม่ท่านก็บอกขาวขาว กินของอ่อนเด้อ เมื่อท่านตื่นขึ้นจึงไปนั่งสมาธิ เริ่มต้นพิจารณา พิจารณาของแข็งก่อน อะไรหนอที่หมู่เซอร์ว่าเป็นของแข็ง เรามีอะไรที่เขาว่าเรากินของแข็ง พิจารณาไปพิจารณาไป ผู้รู้ก็ตอบขึ้นว่าที่ว่าของแข็งก็คือความโกรธ ความมักโกรธนั่นแหละของแข็งละ แล้วอ่อนล่ะ ที่บอกว่าให้เอาของอ่อนมากิน อะไรคือของอ่อน พิจารณาไป พิจารณาไป ก็รือขึ้นมาว่าของอ่อนก็ต้องเอาเมตตา เมื่อได้คำตอบแล้ว ท่านจึงเมตตาทั่วสารทิศ แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ทั้งญาติพี่น้อง มิตรสหาย ไม่เว้นแม้แต่ศัตรู แผ่ไปโดยไม่มีประมาณ ความโกรธที่เคยสิงอยู่ในดวงจิตนั้น ก็ค่อยๆอ่อนลง อ่อนลงแทบจะไม่นึกโกรธอะไรเลย มีแต่ความเมตตาสงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลก ให้นึกเห็นใจเขา เขาจะทำอะไรที่ผิดไปบ้าง เขาก็ไม่ตั้งใจ และหากเขาตั้งใจก็เห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้น เขาถึงได้ทำอย่างนั้น เป็นความลำบากของเขาเอง ที่เขาไม่ดีไม่ได้เกี่ยวอะไร ให้นึกสงสารเขา เมื่อแผ่เมตตาไป ความโกรธนั้นก็ค่อยๆอ่อนลง จิตก็ไม่ค่อยแข็ง จิตอ่อนแล้ว จิตอ่อนควรแก่การงานแล้ว นึกจะทำอะไรก็ได้เป็นจิตที่ดี เป็นจิตที่ควรชม ควรแก่การงานจะพิจารณาอะไรก็ย่อมได้ จิตอ่อนหมายถึงว่าจิตเบา จิตว่าง ด้วยความฉลาดในอุบายธรรม อันนำมาต่อกรกับกิเลสได้อย่างเหมาะสม และความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ในการบำเพ็ญสมณธรรม หลวงปู่ขาวอนาลโย จึงสามารถเอาชนะกิเลส จวบจนถึงสิ้นชาติขาดภพ นับเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ควรแก่การกราบไหว้บูชา และนำปฏิปทามาเป็นแบบอย่างอย่างแท้จริง กราบขอบพระคุณ พร้อมทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมในการเผยแผ่โอวาทธรรมนี้ทุกๆท่าน ธรรมะของพระอรหันต์ สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต